When you looked at me, my mind shot through the memories. You still brought me down to the ground, and all I'm left with is an enemy. All the things you swore can't fix a heart that's torn. Got lost in all your lies. You asked me to sympathize. You always set it free. You're gonna feel this voltage running through my body. Can't kill this voltage. You always set it free. You're gonna feel this voltage, voltage.
ครับสวัสดีครับ ผมช่างหนุ่ยครับร้าน Winner Modify ครับ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนะครับ สมัยก่อนสมัยเด็ก เราคนเด็กต่างจังหวัดนะครับ คือมีความใฝ่ฝันอยากจะทำรถ เห็นพวกรุ่นพี่รุ่น พ่อที่เขาทำรถเร็วๆอ่ะเราเลย อยากจะทำรถให้มันเร็วเหมือนเขา แล้วก็เลย อยากจะทำให้รถเร็วอ่ะจริงๆก็เลยมาหัดปรับแต่งครูพักรักจำเขามาอย่างเงี้ยก็หัด มาตั้งแต่เด็กตั้งตั้งแต่เรียนหนังสือครับก็เลยมาเปิดร้านเป็นของตัวเองเนี่ยแหละครับ อ่ามีทุกอย่างครับ ซ่อม ทั่วไปร้านแหวนลูกสูบรับแต่งเสื้อทำสีทำโครงทำท่อไอเสียทำอะไรทุกอย่างนะครับจริงๆแล้วก็ทำรถพวกแข่งรถแข่งพวกอะไรนี่แหละจูนกล่องก็มีนะครับ จูนกล่องก็เป็นกล่อง API ครับ API Tech ครับ ผมทำเกือบทุกรุ่นเลยนะครับทั้งสายพาน พวกเวฟ พวกแดด พวก เค อาร์ ผมว่ามันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับพวกทำรถเร็วๆทำอะไรเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งฮะที่บางคน คนอื่นเขาอาจทำไม่ทำกันครับจริงๆ ต่างจังหวัดนี้มันก็จะเป็นพวกรายการเวนลอยนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นรายการเวนลอยที่ไปแข่งตอนนั้นก็เราอยู่ต่างจังหวัดพวกอะไร ของแต่งของซิ่งเนี่ยมันก็จะสู้พวกกรุงเทพไม่ได้นะฮะจริงๆเนี่ย เราก็เริ่มตั้งแต่วิ่ง bracket ก่อน ก็เริ่มตั้งแต่ bracket มาก่อน พอแล้วเราพัฒนาเรื่องความเร็วเข้ามาอีกอ่าจาก bracket แล้วก็ ทำรถเร็วขึ้นอีกพอเราได้ test ได้ลอง อ่าวันนั้น bracket ก็ได้ที่หนึ่งนะครับรางวัลล่าสุดเป็น เค อาร์ นะครับ ทัวริงครับ อ่ารายการอันนี้รายการเล็กอีสานแดกครับอีสานแดก ได้ที่หนึ่งครับ ปรับเปลี่ยนจากคาบูเป็นหัวฉีด ก็ดีนะครับจากคาบูเป็นหัวฉีดหัวฉีดนี่มันจะ สามารถปรับเปลี่ยนน้ำมันได้เยอะกว่า คาบูครับจริงๆ มันมีน้ำมันพวกไนโตรพวกอะไรเข้ามา น้ำมันอะไร ที่มันดีอ่ะที่เขาทดสอบแล้วมันเร็วสามารถใช้กับพวกหัวฉีดได้เนี่ย ผมว่าดีมากครับ เรื่องประหยัด ผมก็ว่าประหยัดกว่าครับพูดถึงว่า กล่องไฟที่ทีมชั้นนำเลือกใช้อย่างกล่อง API ก็โอเคนะครับเป็นกล่องที่ได้มาตรฐาน ใช้กับพวกทีมแข่งดังๆได้หลายประเภทครับทั้งทางเรียบทางฝุ่นทางตรงครับรถที่แรงที่สุดในทีมชั้นนำที่เลือกใช้ ก็เห็นกล่อง API ครับที่เขาใช้กันครับเป็นกล่องที่ ราคาไม่แพงครับจริงๆแล้ว เป็นอะไรที่มันใช้แล้วมันดีอะครับจริงมันมันคือทีมแข่งมันเขามาใช้แล้วบางทีต้องบททดสอบทดลองกว่าเขาที่ที่จะยอมรับได้ว่าเออกล่องไฟนี่มันดีราคามันเออพอไม่แพงเกินแล้วก็ทีมแข่งเขามาใช้กันแล้วมันดีครับจริงๆมันมันพูดไม่ได้คือว่ามันกล่องไหนมันจะดีหรือไม่ดีอันนี้ก็คือเรารับประกันเลยครับกล่องนี้ก็คือมันคุ้มอะครับคุ้มกล่อง API เนี่ยมันจูนง่ายกว่ากล่องทุกรุ่นครับบางรุ่นบางทีสายจูนอะไรก็ไม่นั้นบางทีแล้วทีม service ทีมอะไรมันก็ไม่มีไม่เหมือน API ครับจริงๆ API เขาจะมี มีทีมงานมีอะไรคือช่วยแนะนำช่วยอะไรมากกว่าครับจริงๆลูกค้าที่สนใจ ที่จะทำรถ รถเดิมรถแรง หรือทำสีทำอะไรอะติดต่อได้ครับ Facebook ก็ปวินปวินนะครับ อย่างโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก สอง สี่ ห้า สอง ครับร้านตั้งอยู่ หลังราชมงคลนะครับราชมงคลอีสานขอนแก่นฝากติดตามผลงานของผมได้นะครับใครจะจูนกล่อง API หรืออะไรสามารถติดต่อได้นะครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับผมช่างหนุ่ย WINNER โมดิฟายขอนแก่นนะครับ
Through my veins, held back by these chains. You always set it free. You're gonna feel this voltage running through my body. Can't kill this voltage. You always set it free. You're gonna feel.